สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้กำลังขับรถอยู่ museum ค่ะ อยู่ในสนามของ museum นี่ตึก museum จ้ะพี่น้อง แต่ว่าก็ขับอยู่เลาะๆ เลาะๆ museum เดี๋ยวเฮาสิขึ้นไปเบิ่งบรรยากาศข้างบนจ้ะ อันนี้ก็ต้นไม้ประดับจ้ะ เป็นสนามที่กว้างขวางจ้ะ เพิ่นก็เรียกว่าโดเมนจ้ะพี่น้อง Auckland City จ้ะ โชว์บรรยากาศเลาะๆ ให้เบิ่งจ้ะ ขับรถเลาะอยู่จ้ะ ตอนนี้ museum ตึกใหญ่ งามตระหง่านงามตา นี่จ้ะ โอเค จะมีหม่องจอดรถพี่น้อง ก็สิอนุญาตให้จอดประมาณ 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง แล้วแต่จุดจ้ะ ก็ต้องมาย้ายรถถ้ามีที่ย้าย ถ้าไม่ย้ายก็จอดไว้เลยก็จะเสียค่าปรับ เจ้าหน้าที่กำลังตัดหญ้าอยู่จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวหาที่จอดรถจ้า สิเป็นเนินสูงนี่จ้ะพี่น้อง สิมองเห็นทะเล มองเห็นสกายทาวเวอร์พุ้นล่ะ ทางพุ้นล่ะ บรรยากาศสวยๆ จ้า นี่จ้ะ โอเค เดี๋ยวเราจะหาที่จอดรถนะ นี่ค่ะ ข้างๆ แล้วนะ เดี๋ยวเราจะลงไปชมบรรยากาศ นั่งรถบัสมาก็มาลงจุดนี้จ้ะพี่น้อง มาจากบ้าน Beautiful look Museum Auckland Museum นี่ อันนี้รถชมเมืองจ้ะพี่น้อง รถชมเมือง ผู้ใดซื้อตั๋วก็สินั่งชมเมืองแล้วก็นั่งชมวิวพี่น้อง มีสองชั้น Big Tour นี่จ้ะ มันสิเข้าได้หลายทางนะพี่น้อง เข้าทางนี้ก็ได้ เข้าทางอีกทางหนึ่งก็ได้จ้ะ โอเค แล้วเราจะลงไปจ้ะทุกคน
What? <laughs> Bye คุณธัญญา Wrong person. ออกไปเลยแล้ว
โอเค I want the ID card อะ สวัสดีช่วงเช้าค่ะพี่น้อง อากาศดีดีมื้อนี้ วันที่ 23 นี่พี่น้อง มื้อนี้ 23 มกราคม ไปอยู่ โอ้ เขาเจ้าสิมีงานมั้งพุ้นล่ะ ASB มีงานแบงก์ ASB Bank นี่ค่ะพี่น้อง เมือง มิวเซียม ตึกตระหง่านงามตา ตึกใหญ่มากพี่น้อง มันสิมีประมาณเท่าไหร่ล่ะ ประมาณสี่ชั้นจ้ะพี่น้อง แล้วข้างล่างก็เป็นที่จอดรถอีกจ้ะ บรรยากาศสุดยอดพี่น้อง Yes. เดี๋ยวไปเอา ID โอเค We no need to pay money เลย
No pay money, just show the
โอเค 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 Thank you, thank you, bye bye. พี่น้อง หลานสาว หลานสาวมาส่ง เดี๋ยวเราสิจะไปกันไหน โอเค ก่อนอื่นเลยโชว์บรรยากาศข้างนอกให้คุณผู้ชมเบิ่งก่อน ถ้าผู้ใดอยากมาเที่ยวก็มาได้จ้า มาเที่ยวแล้วก็มาเที่ยวเมืองออกแลนด์ แล้วก็แวะมามิวเซียมนำจ้ะ โอเค เขาเจ้ามีงานอีหยังวะเนี่ย ASB Bank พุ้นล่ะ เขาเจ้ากำลังจัดกล่องอาหาร มีหม่องจอดรถเป็นจุดๆ เด้พี่น้อง สนามกว้าง ข้างบนข้างล่าง ทางย่างลงพุ้นล่ะ ดีๆ พุ้นล่ะ ย่างลงไปพุ้น ย่างลงไปพุ้นน่ะ เป็นสันๆ อยู่ โอเคพี่น้อง เฮาสิเข้าไปข้างในจ้ะ เข้าไปข้างในเนี่ย มันสิเป็นแบบว่า เอา ID card เด้พี่น้อง ID ก็คืออันนี้บัตร ไอ้นี่ล่ะ ใบขับขี่นะ ไปยื่นเพิ่น แต่ว่าบ่เสียตังค์ สำหรับคนนิวซีแลนด์จ้ะ บ่เสียตังค์ แต่ว่าเฮาสิถ่ายวิดีโอบ่ได้ แต่ว่าสิถ่ายรูปได้จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิเข้าไปเด้อ มาจ้ะ มา เข้าได้หลายทาง ทางนี้ทางหน้า อันนี้ทางหลัง ทางหลังกับประตูใหญ่อยู่ โอเค มีรถบัสสำหรับรถทัวร์ ทัวร์บัส ทัวร์บัส Auckland Museum.
พี่น้อง จ้ะ Auckland War Memorial Museum ชื่อมันจ้ะพี่น้อง นี่ เข้ามามันสิเป็นโชว์แบบ โชว์หม้อเนาะ หม้อปั้นสองลูกด้านเนี้ย ใหญ่ๆ เลย เดี๋ยวเข้าไปพวกเจ้าก็จะสิบอกว่า ห้ามถ่ายวิดีโอ โอเคนะ เฮาสิเข้าไปกันจ้ะพี่น้อง มา เข้ามา โอเคค่ะ Can take video เนาะ
Kasi mga iba, bumabalik na. Sightseeing, doon tayo sa kabila.
พี่น้อง นี่ มีบรรยากาศ ถ่ายนิดนึง อันนี้มันคาเฟ่ คาเฟ่ คาเฟ่พี่น้อง โอ้ เต็มไปด้วยอาร์ตเด้อพี่น้องจ้ะ อาร์ต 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 เต็มไปด้วยอาร์ต เต็มไปด้วยอาร์ต ห้องใหญ่มากนะพี่น้อง ปู๊เลย บรรยากาศคาเฟ่ โอเคนะ เราปิดก่อนนะ แล้วเราก็เริ่มต้นใหม่นะ